เพชรเตชิน
ครับ
โอ้ยวันนี้ ใจหายใจคว่ำไหมวันนี้
ก็เหนื่อยครับพี่เขากระดูกแข็งครับ
อ่ากระดูกแข็ง
ครับดีเรายังได้ลูกลูกใหญ่ลูกยาว
เออเราไปได้ช่วงช่วงไหนบ้าง
ได้
จำได้ไหม
ประมาณ ยกสี่ครับ
ยกสี่
แล้วก็ยกห้ามา คออ่อนนิดนึงครับ
อ๋อคออ่อนโดนเหมือนกันใช่ไหม
ยกห้าไปโดนต้นยกไปโดนเตะเตะ
ก็ลนลนไป ใช่ใช่ครับ
มึนไหมตรงนั้น
มึนเลยครับ
โอ้โดนโดนเตะโดนเตะก้านคอเลยใช่ไหม
แต่ตอนนี้ยังเจ็บ ครับ
โอ้โหแล้วแล้วมีโดนอะไรอีกไหม
ก็น่าจะโดนโดนศอกด้วย
โดนศอกด้วยใช่ไหม แล้วตอนนั้นนี่เรารู้สึกใจหายไหมว่า
ก็กังกังวล
กังวลอยู่ว่า
ก็ต้องรีบเอาคืนให้ได้
ไปได้คืนช่วงไหนหนู
มาได้คืนช่วงปลายยกยกห้าแล้วก็ออกมาเต้นแล้วก็
ยกห้า
มองพี่เบลครับ พี่เบลบอกว่า อีกชุดหนึ่งครับผมก็เลยดูเวลาแล้วก็ได้เวลานาทีทองแล้วก็
โอ้ นาทีทองคือตรงมุมมุมระฆังว่า
ได้ชุดหนึ่ง ใช่ครับ
โอ้ยนะตรงนั้น
ใช่ที่กระโดดไป
คิดว่าได้ลูกนั้นคิดว่าจบเกมเลยไหมหรือไง
ก็น่าจะผ่านครับ เพราะเราทำมาเยอะแล้วครับ มาเสียแค่
อ๋อ
ต้นต้นยกห้าเฉยๆครับ
อ๋อพอใจขนาดไหนหนูวันนี้
ก็ไม่ไม่พอใจเท่าไหร่ครับ
เพราะอะไรมันยังมีตรงไหนที่ต้องไป
ก็ยังยังยังอืดอยู่ครับ ยังลนลนอยู่ครับ ยัง
ลนๆอยู่ยังอืดอยู่ใช่ไหม
ยังไม่ชินกับเวทนี้เท่าไหร่ครับ
เวทนี้เท่าไหร่เวทนี้
ร้อยสิบห้าครับ
โอเคชกเวทเท่าไหร่ครับ
ต่อยร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดครับ แล้วก็เพิ่งเพิ่งขึ้นมาได้ประมาณสองไฟต์ครับ
อ๋อ อ๋อเพิ่งขึ้นมา
ครับ
อยากเจอใครมีไหมในใจ
ก็ยังไม่มีครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับสร้างกระดูกไปเรื่อยๆ แล้วก็ถึงเวลาเหมาะเหมาะสมผมก็อยากจะชิงแชมป์ครับ
ชิงแชมป์นี่คือวางไว้รุ่นไหน
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าปอนด์สักกี่สักกี่ครั้งถ้าเกิดว่าเหมาะเหมาะเนี่ยเหมาะเจาะเนี่ย
สักหนึ่งครั้งก็ได้ครับแล้ว
หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งคิดว่าได้แล้วเหรอหนู
ได้ครับก็
ได้แล้วใช่ไหม
อยากลองพิสูจน์ตัวเองอยู่ครับ
ร้อยสิบห้านะ
ครับ
วันนี้อาชีพเท่าไหร่หนู
หมื่นหนึ่งครับ
หมื่นหนึ่งจากใครครับ
จากพี่เซียนมวยใครนี่นะ น่า
อ๋อจะ
จำไม่ได้
อ๋อเพชรเตชินอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยอายุ
อายุ สิบแปด ปีกำลังจะเข้า สิบเก้า อีก สองวันนี้ครับ
ฝันของเราคืออะไรเคยฝันของเราคือยังไง
ฝันของผมก็คืออยากเป็นแชมป์เวทีมวยมาตรฐาน
อยากเป็นแชมป์เวทีมวยมาตรฐานแล้วก็ฝันอยากอยากไปญี่ปุ่นได้ไปยัง
ยังไม่ได้ไปครับ
ยังไม่ได้ไป
ครับ
เออเอาเอาเอา
อีกสองวันก็วันเกิดแล้วเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อวันเกิดแล้วโอ้
เอา เอาเอาเอาวันเกิดเหรอ
อีกสองวันครับ
อีกสองวันอ๋อ happy birthday ล่วงหน้า
อายุเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะอายุ
เก้าครับ
สิบเก้าปี
อีกสองวัน
เต็มเต็มเต็มเหนียวเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อตอนนี้ตอนนี้มีแฟนหรือยังจ๊ะ
โสดครับ
ยังโสดอยู่ <laughs> ไม่น่าเชื่อนะ
ยังยังยังไม่มีแฟน
เพราะอะไรทำไมไม่มีแฟนอ่ะ
ก็โฟกัสหน้าที่ของตัวเองก่อน
มีมีแต่แฟนคลับอย่างเดียวอ่ะนะ
อ๋อมีแต่แฟนคลับแฟนคลับมีโอ้โหหลายแสนเลย
ครับ
นะเอ้าขอบคุณแฟนคลับหน่อยวันนี้มาเชียร์กันเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ก็ขอบ เอฟ ซี บางแสนแฟนคลับที่มาเชียร์ผมกับ บักโนวานะครับ วันนี้
อ่า
พวกเราทำได้แล้วครับ
โอ้เอาโอเคแล้วยินดีด้วยหนูยินดีด้วย Happy Birthday ด้วยนะโอเคครับ